จงออกแบบชีวิตในอุดมคติให้กับตัวเอง กิจกรรมที่ผมจะพูดถึงนี้เป็นกิจกรรมที่ที่ปรึกษาหลายๆท่านชอบใช้กัน และมักจะเป็นกิจกรรมแรกในกระบวนการให้คำปรึกษาด้วยนะครับ นั่นก็คือการออกแบบชีวิตในอุดมคติให้กับตัวเอง ชีวิตในอุดมคติของคุณเป็นอย่างไร คุณอยากทำอะไรถ้ามีเวลาและเงินทองมากพอ คุณอยากย้ายไปอยู่ที่ไหน คุณมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วหรือยัง งานที่คุณอยากทำคืออะไร ใครคือคนที่คุณอยากอยู่ด้วย คุณอยากเห็นตัวเองกำลังทำอะไร ถึงเวลาสร้างความฝันอันยิ่งใหญ่อีกครั้งครับ อย่าสร้างข้อจำกัดให้กับตัวเอง จงจินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ผมอยากให้คุณเขียนรายละเอียดออกมาครับ ผมเข้าใจว่าคุณน่าจะรับรู้ถึงพลังแห่งการเขียนแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นจงเขียนออกมาให้หมดครับว่า คุณต้องการใช้ชีวิตในอุดมคติของคุณเป็นอย่างไร เตรียมสมุดโน้ตหรือสมุดภาพไว้สักเล่ม เอาไว้สำหรับเขียนชีวิตในอุดมคติ หรือชีวิตที่คุณอยากสร้างให้เป็นจริง หลายคนมักเอารูปภาพตัวแทนความฝันของพวกเขามาติดไว้ที่ที่มองเห็นได้ทุกวัน การสร้างภาพสิ่งที่คุณอยากเป็นให้ตราตรึงอยู่ในใจเป็นเรื่องสำคัญมาก ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ 1. นั่งนิ่งๆสัก1ชั่วโมง อย่าให้อะไรมารบกวน ปิดโทรศัพท์ ปิดโทรทัศน์ ปิดวิทยุ 2. เขียนบรรยายทุกสิ่งที่คุณอยากเป็น คุณอยากตื่นนอนกี่โมง อยากมีบ้านแบบไหน อยากมีสุขภาพเป็นอย่างไร ต้องการให้คนแบบไหนอยู่รอบตัว อยากทำงานอะไร ผมย้ำนะครับว่าเขียนทุกสิ่งออกมาได้เลย ไม่มีข้อจำกัดใดๆครับ 3. จากนั้นผมอยากให้คุณอ่านสิ่งที่เขียนสัปดาห์ละ1ครั้ง อ่านโดยที่มีอารมณ์ร่วมด้วยครับ